การ ปฏิบัติธรรมกับการทานอาหาร เนี่ยเราก็จะ ทำให้เราได้ สติอีกแบบหนึ่งนะเพราะในช่วง ทานอาหารนี่อายตนะทุกส่วน ทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจทำงานร่วมกัน เพราะนั้นถ้าสติไม่แข็งแรงพอนี่เราก็จะ ไม่ทันเราก็จะตกเป็นทาสของรส เป็นทาสของกลิ่น เพราะฉะนั้นใน ส่วนที่เป็นความ อยากทุกส่วนนะมันจะ อาศัย อายตนะหลายหลายด้านเข้ามารวมกัน รวมกันทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบ ซึ่งถ้าเราไม่แข็งแรงจริงๆเราก็จะตกเป็นทาสของมัน เมื่อกี้ได้ถาม โยม ปัญหาข้อหนึ่งว่าที่สุดของทุกข์อยู่ที่ไหน เฉลยก่อนกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเราจะไม่ได้เฉลย ถ้าสมมุติว่า มาถามว่าจันเนี่ยถ้าสมมุติว่าอามาเป็นคนเดินทางรอบจันเนี่ยอามาจะไปถึงเป้าหมายไหม
ไม่ถึง
แล้วที่สุดของมันอยู่ที่ไหน
ไม่มี
ไม่มีที่สุดเพราะอะไร
เพราะว่ามัน
เดินมา ถ้าสมมติว่าจุดนี้เป็นจุดที่สุด ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะที่สุดที่ไหนมันก็เริ่มต้นที่นั่นใช่ไหม เพราะนั้นจึงไม่มีที่จุดที่สุดแต่ที่เรากำลังหาจุดที่สุดทุกใช่ไหม เพราะนั้นถ้าหาจุดในวงกลมนี้เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอที่ถ้าจะหาเจอทำไง
ต้องมีจุดของ จุดมุ่งหมาย
ก็ต้องตัด
จะตัด
ตัวนี้ออก แล้วก็สมมติตรงนี้เป็นเชือกกลมๆนะก็ดึงตรงนี้ออกเป็นเส้นตรง สมมตินะดึงนี้เส้นตรง ว่าตรงนี้มันเป็นวงกลมเราก็หาไม่เจอใช่ไหม ที่ถ้าเราตัดตรงนี้ออกมันก็เป็นเส้นตรงหาเจอไหมหาที่สุดเจอไหม
เจอ
ไม่อยู่ที่ไหน อยู่สองข้อ <laughs> ถ้าเลยไปที่เนี่ยถ้าเลยไปนี่เป็นอะไรมีเส้นไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะนั้นจุดที่สุดของทุกข์คืออะไร
ไม่มี
ถ้าจุดที่สุดของเส้นนี่คืออะไร
ที่ ส่วนที่ไม่มี
ไม่มีเส้นใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจุดที่สุดของทุกข์คืออะไร
ไม่มี
ทำไมหายากเลย หาคำตอบกันวุ่นวาย ก็เราทั้งหลายส่วนใหญ่เราก็จะตกอยู่ในเนี่ยเขาบอกให้ตัดโซ่ ตัดโซ่ของความทุกข์เพราะมันเป็นวงเขาเรียกว่าอะไร วัฏฏะใช่ไหม วัฏฏะสงสาร ก็วนอยู่อย่างนั้นนะ กินแล้วก็กามแล้วก็เกลียดแล้วก็กินแล้วก็กามแล้วก็เกลียดแกก็กิน <laughs> อนิจจังทุกขังแล้วก็วนอยู่ในนี้นะ โลภโกรธหลงก็วนวนมันก็ออกมาที่ต้องตัดตรงใดตรงหนึ่งออก รถที่มันวิ่งได้เพราะโซ่ใช่ไหมถ้าตัดโซ่ขาดรถวิ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ทุกมันก็วิ่งเพราะ โซ่วัฏสงสารนั่นแหละ ภาษาพระท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท มันก็มาต่อกัน อวิชชาจะมาถึงทุกข์มาจ่อนะนี่อวิชชามาถึงทุกข์ นี่ก็มาตัดตรงนี้ที่นี่จะตัดข้อไหนมันถึงจะขาด
ตัดข้อไหนยัง
หาจังกลมเนี่ยตัดให้มันออกนี่ไปตัดตรงไหน
ตัดข้อตัณหาออก
ตัดข้อนั้นนะฮะ
ออก
ตัดบนมันเกิด
ตัดตอนมันเกิด
อยู่ได้ก็ตัดมาให้
มันเกิดจากเริ่มต้นจุดไหนก็ตัดมันนะเริ่มต้นด้วยอวิชชาก็ตัดอวิชชา
เริ่มต้นจากอวิชชาก็ตัดตัวอวิชชา
ก็ตัดตัวนั้น
ตัดตัวอวิชชาพอตัดวิชาปั๊บอะไรวิชาก็เกิดใช่ไหมพอก็เหยียดตรงเราเป็นวิชารู้แล้วรู้ไปว่าที่ไหนมันจุดแต่ถ้ามันนี้ไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นจุดไหนนะ
ออก
ก็ต้องเริ่ม ตัดตรงใดตรงหนึ่งวิชา นั้นมันก็ไม่เชื่อมกันละ พอไม่เชื่อมกันมันก็หาที่สุดเจอใช่ไหม พอหาที่สุดของ เรามีทุกข์ก็หาที่สุดเราถ้าง่วงเนี่ยทุกข์ใช่ไหม เราจะให้ทำไงให้หายง่วง
ก็แก้การง่วงใช่ไหมอย่าให้
ก็หาที่สุดของง่วง
ตื่นใช่ตื่น
ที่สุดของง่วงอยู่ที่ไหน
ก็อยู่มันตัวมันเกิดบ่อยู่ตัวมันเกิดกระดับ
ก็ไม่ง่วงอะ ฮะ
เดี๋ยวถามคนเดียวถามคนเดียวไม่ได้ถามทั้งคน
ตัวมันเกิด
หาเวลาง่วงเป็นทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ได้แก้ง่วงตรงไหน หาที่สุดของง่วงอยู่ที่ไหน
ก็ดับง่วง อย่าให้ง่วง
ก็คือไม่ง่วงนั่นแหละ
ค่ะ
หาตัวไม่ง่วงอ่ะนะ
หาตัวไม่ง่วง
หาตัวไม่ง่วงให้เจอเวลามันง่วงก็หาตัวไม่ง่วงเวลามันปวดเป็นทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
หาที่สุดของทุกข์หาที่สุดของปวดอยู่ที่ไหน
ก็ให้หายปวดไม่ปวด
หาตัวไม่ปวดให้เจอมีไหมตรงตัวไม่ปวดมีไหม
มีถ้าเราเปลี่ยนแปลง
ก็นั่นนี่ทำไมไปหายากยากเย็นเหลือเกิน อันนี้ก็คือเฉลยปัญหาเราตั้ง ปัญหามา ก่อน อามาก็เลยไปคุยกับนายทอมมี่เขา มากำมือแล้วให้เขาแกะ เขาแกะไงก็ไม่ออก เอาคุณกำมือบ้างให้แกะ เขาแกะออกง่ายๆ เอาคุณกำอีกทีนี่ทีเขาก็กำแน่นก็มาก็แกะไม่ออกนะ อันนี้คุณไปแก้ปัญหานี้แล้วที่มากำมือทีให้เขาแกะอีกทีมาก็ เอาทำไมแกะง่าย ทีนี้เขาแกะมือเขาบ้างเขาก็แกะออกง่ายๆแล้วทำไมเมื่อกี้ทำไมแกะไม่ออก เพราะอะไร
เพราะเราต้องแก้ปัญหาของตัวเราเอง
ตัวเองแกะตัวเอง
ต้องแก้เอาเองของตัวเอง
เพราะเรา accept ยอมรับการแกะมันก็จะแกะง่ายแต่ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับอ่ะใครมาแกะเราอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยต่อให้เอามีดมา <laughs> ปาดออกก็ไม่ออก ปัญหาทุกอย่างอยู่ที่การยอมรับถ้ายอมรับเขาเรียกอากลี โยมคนหนึ่งอย่าเพิ่งทำอะไร โยมอยู่ที่ลาสเวกัสโยมแดงแกมีลูกสาวคนหนึ่ง โยมไพศรีจำได้ไหมยายแดงโมริโน
แดงเดียว
แดงก็มา ลูกสาวคนหนึ่งชื่อคริสติน่าโอ้ยแกเป็นเด็กนะอายุ17-18เอาไม่อยู่อ่ะพอวันๆเขาก็อยู่ในหน้าคอมของเขานะ ทีนี้ก็โทรหาเพื่อน เพื่อนก็มาก็คุยกันอยู่งั้นนะที่พ่อแม่ก็ ไม่รู้จะทำไงมาก็บอกให้มาปฏิบัติธรรมไม่ใช่เอาเด็กมานะเอาพ่อแม่มาปฏิบัติธรรม
ต้นเหตุ
ทีนี้คือ มาก็ถามโยมแดงทำไมไปทุกข์กับคริสติน่า ก็ฉันเป็นแม่เขาอ่ะอันนี้แหละคือต้นเหตุเพราะโยมคิดว่าโยมเป็นแม่นี่แหละ ฉันเป็นแม่เพราะฉะนั้นโยมไม่ใช่แม่โยมเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ที่จะเข้าใจความจริงโยมต้องมาปฏิบัติ พอมาปฏิบัติอย่างที่เรามาเล่าให้ฟัง ก็ปรากฏว่าเขาเข้าใจ ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ ลูกจะทำอะไรก็เขาก็ไม่แต่เขาทำใจให้สบาย พ่อใหญ่จรก็บอกให้ทำใจให้สบาย พอทำใจให้สบายแต่พอลูกมันมีปัญหามาลูกมันมาปรึกษาแล้วทีนี้ เพราะเด็กเขารักพ่อรักแม่อยู่แล้วแต่เนี่ยถ้าเราไปทำตัวเป็นพ่อเป็นแม่เขาไม่กล้าเข้าหาเพราะพ่อแม่จะวางบรรทัดเอาไว้ต้องชี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้เด็กสมัยใหม่เราต้องเข้าใจ เมื่อเข้าใจเราก็อย่าชี้เขาเราต้องชี้เราอ๋อเรา พยายามทำความเข้าใจทุกอย่างปัญหาแต่ละแห่งไม่เหมือนมาเห็นใจเด็กที่อเมริกามากเราเห็นใจพ่อแม่เขามากเพราะปัญหาเรื่องเดียวคือเราไม่เข้าใจซึ่งกันและกันทำไมไม่เข้าใจก็เพราะว่า เรา ยอมรับกันไม่ได้เพราะมาตรฐานที่พ่อแม่เริ่มต้นมา กับมาตรฐานที่ลูกเริ่มต้นมามันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลังจากมาพูดกับโยมแดงนี้โยมแดงก็มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ทำหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นลูกจะเป็นอะไรมา ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับลูกให้กำลังใจ ต่อมาคริสติน่าก็กลับเข้าบ้านมาก็สบาย มีปัญหาอะไรก็ถามพ่อเมื่อก่อนถามไม่ได้ ถามแม่ก็มีอารมณ์ ว่าอย่างงนอย่างนี้ทำไมทีนี้ลูกมันรับไม่ได้ใช่ไหมก็เหมือนไปสอนเขาก็เหมือนไปด่าเขาว่า พอโยมแดงทำใจได้ก็สบายๆก็ เขาก็มีความสุข ลูกเขาต้องการความสุขอยู่แล้วคือความรักพ่อรักแม่เขาก็อบอุ่นก็มาปรึกษามันพอปรึกษาต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันไอ้ที่กำต่างคนเมื่อก่อนต่างคนต่างกำมือใช่ไหมต่างคนต่างแกะกันไม่ได้ <laughs> พอต่างคนต่างยอมรับกันมันก็เลย แก้ออกง่ายๆก็เลยอันนี้คือวิธีแก้ปัญหา หลังจากนั้นมาโยมแดงก็เข้ามาปฏิบัติธรรมก็เดี๋ยวนี้ก็สบายคริสเตียนาก็เข้ามาโดยที่ไม่ต้องสอนอะไรเลยเพราะเด็กเขาฉลาดอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องสอน เพราะว่าภาษิตไทยอย่างว่าคำตัวอย่างดีกว่าคำสอน เราต้องสุขให้ลูกดูเราต้องสบายให้ลูกดูยิ้มแย้มแจ่มใสให้ลูกดู คือตัวอย่างเราต้องมีความสุข แต่ว่าถ้าเขาไม่ดีขึ้นก็เป็นกรรมของเขาแต่เราอย่าไปเอากรรมเข้ามาใส่เราแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคือหน้าที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย แล้วเราก็เขาก็จะรู้เองแต่ถ้าเรายิ่งไป ใส่ความเป็นพ่อเป็นแม่ไปเขาก็จะทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆความเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะไปฆ่าเขาในที่สุดก็ไม่มีใครแต่คนก็ต่างทุกข์ ดังนั้นเรื่องของการปฏิบัติธรรมจะช่วยเราได้เยอะนะ จะช่วยเราได้เยอะคือทำใจให้สบาย การทำวิปัสสนาที่เราทำที่เนี่ยคือมาดูใจของเรา เมื่อแก้ปัญหาของเรา ที่บอกแล้วว่าเรามีทุกข์เพราะเรามีจิต ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่มีจิตเราก็ไม่มีทุกข์อย่างที่ โพธิธรรมไปบอกให้จักรพรรดิวูไปหาจิต หาไปหามาหาตั้งห้าอะไร 4 5 6 7หาทั้ง4 ชั่วโมงเจอไหม ไม่เจอใจ ไม่เจอใจ บอกว่าใจมันไม่มี ที่แล้วมาคุณทำดีด้วยใจมันก็เลยทำให้คุณเป็นทุกข์ <laughs> ตอนนี้ใจมันไม่มีอ้าวที่มีคิดอะไรมันเนี่ยนี้ถ้าเรามีสติสิ่งที่เราคิดออกมามันก็เป็นอะไร เป็นปัญญา เราแก้ปัญหาด้วยปัญญาอย่าแก้ปัญหาด้วยจิตเพราะจิตมันแบกความคิดไว้เยอะแยะมากมาย มันสั่งสมอดีตอนาคตไว้มากมาย เพราะนั้นเราจะเอาจิตมาเป็นมาตรฐานในการตัดสินไม่ได้เอาความคิดมาเป็นมาตรฐานในตัดสินปัญหาต้องเอาปัญญาทีนี้ปัญญาที่จะเกิดต้องอาศัยอะไรต้องเจริญสติสมาธิเท่านั้นแต่ปัญญาที่เกิดจากความคิดเอาเนี่ยมันเป็นปัญญาที่ เป็นปัญญาที่ปนความคิดแก้เท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์เพราะนั้นมีทางเดียวต้องเจริญสติสมาธิปัญญาให้เข้มแข็งแล้วเราจะได้ใช้ ตัวปัญญาไม่ใช่ตัวจิตแต่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติสมาธิเราก็ไม่มีปัญญาที่จะมาแก้ปัญหา ก็ความทุกข์ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆที่ต้นตอของปัญหานะ อันนี้ก็เข้าใจนะอ้าวต่อไปรับพร